สำบายดีพี่น้อง พบกันอยู่ฮ้านเจ๊เกาเหลาพี่น้องเอ้ย มากินเฝอ เจ๊เกาเหลาก็ตื่นนอนว่าซั่น <laughs> นอกแต่เมื่อวานนี่นะ <laughs> เจ๊เกาเหลาเนาะ ก็โดนๆ กินเทื่อหนึ่งเนาะ กับโดนๆ กินเทื่อ แล้วก็อยากกินข้าวก็เลยมากินเฝอฮ้านเพิ่น กินเฝอ กินเฝอ อยากกินข้าวแล้ว หาแนวกินก่อนพี่น้องเอ้ย จักสิกินอีสัง ขายถ้วยละได้เฝอน่ะ
ถ้วยละ 8,000
ถ้วยละ 8,000 พี่น้อง นั่นแหละ อยู่ในพวกเฮาก็หาแนวกินก่อน อยากกินข้าวแฮงเลย ไปเผาเอารถมอเตอร์ไซค์หาพี่น้อง ไปสิแล้ว จนเมื่อย กินหยังน้อ เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ เป๊ปซี่เดี๋ยวกวดหาวะ เป๊ปซี่ เป๊ปซี่พี่น้อง กินเป๊ปซี่นี่แหละ โอ้ ฮ้อนอะลีเนาะ ฮ้อนอะลีเหรอ ฮ้อน ตอนตื่นแล้วมีแต่เหื่อแล้วเต็มคนมา เอา เขาเลิกโรงเรียนแล้วเขาคือเมือล่ะ บ้านเฮือม่วงบ่สองอันน่ะ เออ เด็กน้อยเฮาไปอยู่สักเขายังน้อยๆ หนึ่งได้น่ะ ก็เขาก็ใหญ่ปีสองปีแหละเบิ่งนะเนาะ เรียบร้อย เรียบร้อย มีขาตั้งอีก โอเคพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนๆ
สบายดี สบายดีพี่น้อง
ครับ
สบายดีพี่น้อง
เอ้ย ได้ยินเสียงแว่วๆ อยู่อะ เห็นแจ้งไหน กูไม่ต้องเห็นแต่หมวกคนน่ะ เอา
ห้ามแต่ห้ามสูดังก่อนสูดัง
ดังแล้วเมื่อวานดังนอน
กินเฝอพี่น้อง อยากกินข้าว ไปส่องมอเตอร์ไซค์ เอ้ย เขาบ่ได้เบิ่งรถเนาะ แต่ว่าอัน
เจ๊เกาเหลา
เจ๊เกาเหลา เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย มา โต๊ะกันอีกตลอด
เสียงหัวหน้าเฮาเสียงหัวหน้าเฮา
เออมัน
ขึ้นมา
เนาะเป็นอะไรหมู่บ้านนี่นะ
หัวหน้าหัน จะมาเฮาหรือบ่จักเพิ่นฮักกับพื้นนะครับ เจ๊เกาเหลาฮักกับพื้นแต่ว่าในนอนกิ้งอยู่ท่านน่ะ
มันไปมา
โดนๆเจอนักเลยพี่น้อง
มาหมดนี่นะ
ปรุงใส่สีมีซ้ำสีมีพี่น้องมีหยังก็ใส่อันนั้นนะเฮาสบายสบาย
โอ้จน
โอ้
สิมือ
ไปใส่หาเก็บหนี
เออจนอีจ่อยลงไป
หาเกมหนี
หาเก็บหนี
หาเกมหนี
แหล่งแหล่งลงไปนะ
เด้อพี่น้องเด้อ
ไปทางไหนเดี๋ยวนี้นะ
มานี่แหละกัน เท่าไหร่ เป็นนี่นะ
จักไปโจทย์ว่ะ
ว่าเยอะแยะจ่ายเยอะจ่ายหน่อย
ไว้แล้วพี่น้องหิวข้าวหิวข้าว
จื่ออยู่
ฮะ
กินยังเธอ
เฟ้อเฟ้อบัวจนสั่นหิวข้าวเดี๋ยวนี้
ไปยังมาอย่างสัตว์
ไปเผาตาถาโหลดทันดิ
เออเนี่ยนะ
ไปใช่
ฮะ โหลดคลิปหนี
เสียงหัวหน้าหัวเอ้ยอยู่ข้างหลัง โอ้มาหัวนัวเถอะเด้เนาะ
บ่แซ่บบ่แซ่บไป
อันต้าอันที่มันส่วน ที่มันส่วนมึงอัน มันอยู่ในหาบอลมันส่วนมึงอะ
เออมันอยู่ในหามึงอยู่จะต่อยได้โอ้เก่งเนาะมันติดสี่ได้อีก
ไปเซิร์ช
แล้วแบบแมลงไฟ
บอตอนนั้นมันขอที่ติดเรา
ไปหาบ่ได้
หนัง
ผ่านบ่ไหว บ่ยอมบอก
พี่น้อง โฟกัสเรื่องนี้
มาเร็ว
แซ่
แซ่บอยู่แล้วหิวข้าวปานนี้เนาะ
แล้วบอกจะสิพากูลงคอ กินอะไรเนี่ยผมเมา
ถ้าบ่เป็นเกียร์นะคะ
เกียร์ธรรมดาว่ามันขับเป็นข้ามาก ปล่อยกินโลดว่ะ ถิ่นขึ้นกระบะนะ
ลืมหมดพริกก็พ่อพี่น้องมาเสียรสชาติอย่างเงี้ย
ทางไว้เจ๊ก็แล้วว่าอ้อคือมั่วเนาะ โมโอ้ อ้ออ้อ
จะบนว่ากัน บนว่ากันอย่างนั้นโอ้โหก็ออกอยู่พี่น้อง
จะสร้างอะไร
นางแมวเอ้ยก็มีบ่ นางแมวเอ้ยก็มีพี่น้องเอ้ย
ป้าเฮ็ดให้เอากินน้ำหน่อยวะ มึงเว้นหัวหน้ากูว่า ฟังเรื่องแม่พี่น้องแม่หัวหน้าว่าใส่กินบ่ได้
เฮ้ยกูมาชวนเธอไป อันนั้น
ฮะ
มาชวนเธอไปอันนั้น
กูหรือไผ่
ส่วนผัวเจ้า
ก็กูมายืมผัวมึงเฮ้ย
มาขโมยครัวเจ้า เออ
เอาผัวมึงไปกิน จอย
กูบ่ว่าดอกมึงอย่า
เศร้าว่าเถอะ มีคนคอมเมนต์อยู่เด้อ
กูบ่แม่นอะไรเด้อ
หืม
เป็นยังน่ะทราบ
มาจอยไปหาบ่าวดำก่อน
อืม
ก็มีแผนเหมือนกันนั่นแหละ
มึงไปแบบนี้
กูก็อ้างเอา
ฮะ มึงไปแบบนี้
เออ กูก็มีแผนกูก็อ้างว่าให้จ่อยไป
เออ
อ้างไปอ้างออกสื่อมาสู้
ห้ามออกสื่อ
ก็ไปบอกกันฟังไปเลย จะน่า
เด้อไปน้องเด้อ
เสียงเขาเราก็เป็นหนังสือภาษาอังกฤษเนาะ
ยายยัง
จ้า
เขาเลือกเขาเลือกคนขายโอกาส
สามารถเลือกได้
เด้อกินเพอเด้อหิวข้าว
เออแล้วนะเขาแห้งเนาะ
เมาเนาะ บ่แม่น
ยังดำๆของมึงนี่
กาแฟ
เออกูเอากาแฟนี่แหละ เก็บของกูจ้างวะ
บ่มันก็บ่ใส่เค็ม
กูสตาร์ข้างซะเนาะ
โอ้บ่ได้นอนเมื่อคืนอีกได้หาเมื่อคืนนี่
บ่
แน่นอนเมื่อคืนกับพอดีละโคมกันอยู่เมื่อคืน
อ่าก็ไปทั้งที่มันก็โค้งแล้ว
อ่า ไปอ่านแล้วเพิ่นบอกว่าโทรไปตามเราแหละแม่บอก
เออแต่ว่า เอามึงว่าคุยกับมัน เหี้ยอีหยังวะ ยังดอก
เออเป็นให้เป็นนะมันบ่เป็นดอกแต่ว่า เอากับ
นอน
เซิร์ฟไปนะ
เออ เป็น เอาก่อนเส้นก็ใส่แล้ว
กูก็โทรไปถาม
ฮะ
กูก็เสร็จไปถามเขาอยู่
ตายแล้วมัน
ยัง
เออ
อันนี้
น้องในบ้านนี่แหละ
มึงได้ข้อมูลมาอยู่
ถามเลย
มาได้ได้
เขาก็ว่า เล่าเลย
สองมือทั้ง
บ่มีไผนะบ่มีไผเลย
มาใช้ก่อเฮงที่โหลดกายไปทางนครปังแม่นบ่
แต่ว่า ล่าเราอยู่กับพ่อกับเขาอยู่
เออ ไปเล่น
โปดโป๊ะไปบ่แม่นแล้ว
ไปเชื่อ
เจ็บแต่งมาปานมาสั่งไปอีกบ่
เอาปืนลง คือปืนลง
โทรหากูอีกได้ไหม
เอา
แต่หาเกลือ
เพื่อเก็บเอาดิ
บ๊ายบายแอนบายบายเด้อ
เพื่อเก็บดิ
เอา
คือนี่มันสนุกแล้ว
ยังบ่แล้วอีก
เสียงดังอย่างบ่งบ่ง
มันว่ามันปวดเฮ้ย
เพื่อเก็บว่าตาย
เออ
มาห้าลำปวดไปไกลบอย
เป็นแฟน
ฮะ
แล้วตลก
อันต้นชนะ
ผู้ใดผู้ใด
แต่เข้าใจตลกนะ
อันต้น ดิวไปยิงอ่ะเอ้ยเอ้ยดิวก็ไป
บ่ ผู้ใด
ลองฟ้าวของจริง
ตัวเออ
เห็ดแล้วเอาบริยิ่งยังจำนะ
ของตัวเองบอก
ตลกตลก
ยังบริมีหอดไก่หอดไล่หอดดิ้งอย่างอีก
โอ้ยเห็ดบ่ยากดอก
แซ่บผู้บ่าวน้อย
ตีเอาคาเดียวเลยตะปูตีคาเดียว
เอามึงให้กูบ่นี่เฮ้ย
ไก่ มีแล้วมีแนวซับเด้
ใช่
เออเนื้อตบนะเนื้อตบกับตะปูเลยพด
ขอบใจฝากซ่องอีกให้มึงฝากซ่อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องช่องเจ๊เกาเหลา
ใส่แล้วก็จอ จอหูสว่านจอตะปูเขา
จอแล้วแล้ว
พิมพ์เข้าไปว่าเจ๊เกาเหลาเห็นดอกพี่น้องเอ้ย
อันบ่แรก โตตีมันน่ะ
กูได้จากตบก็มาตบมันได้
เจ๊ก็มีแล้วเนี่ยแต่
เออ
ขนาดนี้
หัวซับ
นะ มึงแน่มึงแน่
เออหัวซับมันเลยเห็ดเอา
ทีมงานครับ
อันโตเล็กก็ว่าหักคนซอใส่แล้วซอนี่จะออกเลย
เอายังเลย
นี่จะออกง่ายมีเลย
เคยเดียวมาแล้วอะไรมีแนวซับกับตาย
ซับดอกกระดาษก็ไม่ยากตีข่างบ่มันซับหนกโอ้ยตีข่างเห็นไม่ยาก ตะปูห้อยเด้ตะปูสี่นี่
ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย
ตะปูสี่ ครบใส่รถแต่การจอหู้แหละคนหลอดใส่ ไม่ยากก็
พี่เจออยู่บ้านมึงวะ
ไปใส่นะ จะไปใส่ต่อ
ว่าจอดไปหาบ่าวดาวหนึ่งเหรอ
ตอนแรกกูไปหาบ่เด้อ
ดำใช่ป่ะนี่นะ
กู กินแถว
ฮะ
อันแป้งโหลดบ่
ผ่า
เห็นอันลงอัน
กินแถวผ่า
เป็นยัง
กินไก่แก้ว
เชื่อเรียบร้อย
ไปมื้อเดียวหรอกติดใจ
กินไก่หน้าเฮ้ยกินแล้วลงล่างหน้า
<laughs> แสดงว่าติดอันใกล้น้ำแล้วสิ
ก็สิร้อยอีกกว่ามือนี้ได้โอกาสนะ
น่าจะไปร้อยออกสื่อ ลอกสื่อเขาจัก
คนอย่างกูผมเคยเห็นคนฉลาด มันมีหลับลม
เงี้ยงโคตร ว่านี่ตุ้นยิ่งบ่ตายขาครับ ได้บ่ มือซื่น มือก่อนเนี่ยเป็นยิ่งฟาดเข้าไปไปติดหัว ได้มือนะ ได้แต่หนูเขา มือเสานี่พยายามดัง มอง10 โมง
โอ้ยห่อเลย
หนูเขาใหญ่
มันจะดัง
ดังไปกลางได้กินนั่นลายโตเตือนแล้วดังตัวไหนครับ
ไปน้ำกัน
หิวข้าวแห้งพี่น้องเลย
ยังไม่ได้ตายครับ
มาเด้อ
มันลงมากินน้ำ เขาจะกินอยู่แล้ว ยังไม่ได้ตายหรอก ถ้าเขาไปสะอาดมันจะตายถ้าเขาไปไหว้มันจะตาย มือนึงเขาตายมือแรกหอยไป
ค่ำเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยมืดละ โอเคพี่น้องไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ไปขารถจะบ่ได้ไปใส่หากมากเลยพี่น้องเอ้ยรถเฮาก็ได้ เบิดไปโอ้หนักเติบพี่น้อง 3,000 กว่าบาท